บ่หวาน บ่มัน บ่กรอบ บ่เลี่ยน แซ่บครับ กล้วยทับนะครับถือว่าโอเคเลยครับ รสชาติผ่านเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมบุญชูใต้เทียนเซิงนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ เป็นรายวิชาการงานนะครับ ให้เด็กๆม สอง นะครับ ฝึกทำขนมนะครับมีทั้งขนมไทยขนมลาวขนมจีนนะครับมาดูกันนะครับว่าแต่ละกลุ่มเขาทำอะไรกันบ้างนะครับไปชมกันเลยครับ เอามาดูนะครับเอากลุ่มนี้มีใครบ้างลูกชื่ออะไร ซื้อเล่นซื้อเล่น ซื้อเพชร
เสือคุณทศครับ เวลายึดดวงทิพย์ครับ
ทำอะไรครับวันนี้ เพชรหวานสาคูโอ้ยบ่ปานบัวเถานะอันนี้คือหวานสาคูนะครับ
กำลังคนนะครับ
กำลังคน <laughs> กำลังคนสาคูคนสาคูใช่อย่างนี้ครับ
เตครับ
ใส่ใบเตย นะเนาะ
ครับ
เออ หวังว่ามันคือสิแซ่บเด้อ เออเอาโอเคนะครับเดี๋ยวกลุ่มนี้มาดูนะครับว่า วัตถุดิบมีอะไรบ้างนี่
เอสาคู
เอาเอาดูเอาดูอันนี้ชื่อชื่ออะไรชื่อเล่นชื่อตัวเละ เอามีอย่างเนี้ย
นี่สาคู
เออมีสาคู
น้ำ
น้ำ
หม้อ
หม้ออย่างอีก
น้ำตาล
น้ำตาลใบเตย
ใบเตย กะทิ
เออ
ปะปิ๊บ
รับรองมา
แซ่บ
อร่อยมาเอาแซ่บเป็นมาโอเคเอากลุ่มนี้นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวจะพามาดูไอ้ บัวลอยลูกนิมิตเอาไว้ทีหลัง สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อเล่น
ชื่อแพนค่ะ
ชื่อแพน แพนทำอะไรลูก
ทำกล้วยทับค่ะ
กล้วยทับ อันนี้คือทำอะไรอยู่นี่
ทำน้ำเชื่อมค่ะ
น้ำเสื่อม น้ำเสื่อมใส่กล้วยทับใช่ไหม
ค่ะ
เขาจะปิ้งก่อนแล้วก็มาทับใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอ้โห นะครับ เอามาดูนะครับ อันนี้ก็คือกล้วยทับนะครับ กล้วยทับ อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแป้ง Happy birthday to you นะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของน้องแป้ง น้องแป้งทำขนมอะไรลูก
บัวลอยลูกนิมิตค่ะ
บัวลอยลูกนิมิตนะครับ ไม่ใช่บัวลอยมีไข่หวานไหมนี่ ทำบัวลอยเฉยๆใช่ไหม โอ้ดูนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าขนมไข่เต่านะครับ ทำไปทำมาบอกว่าเป็นเป็นอะไรนะลูก
บัวลอยค่ะ
สมาชิกมีทั้งหมดกี่กลุ่ม โอ้มีกี่คน
ห้าค่ะ
อันนี้ชื่อเล่นชื่ออะไรนี่
ดุบครับ
ดุ๊บ อันนี้ชื่ออะไรลูกเสื้ออะไรอะไร
ไนค่ะ
ไหน ไอ มอส โอ้บักมอส อันนี้คือ ขั้นตอนอะไรลูกนี่
ปั้นครับ
ปั้นอะไร
บัวลอยค่ะ
โอ้ส่วนผสมมีอะไรบ้าง มีแป้ง
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว
แป้งมัน
แป้งมัน
แล้วก็
อันนี้คือคนปั้นมันมาเนี่ย โอ้ นะครับ เอาต่อมา เฮ้อขนมครกคือเป็น อันนี้คือทำอะไร นี่หัวหน้าแก๊ง ทำขนมครกมันบ่ เออ
ต้องคุกหมดเลย
ขนมครกนะครับ กลุ่มนี้นะครับ มารอชิมนะครับ ว่ามันจะออกมาหน้าตาแบบไหน อันนี้ไส้อะไรลูกไส้มัน ไส้เผือก เบิ่งแต่ละคนนะครับ ที่โรดม อันนี้ เต้นะครับ กลุ่มนี้ทำอะไรลูก
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรนะ
ไข่เต่าค่ะ
เอาไส้และบ่ เปิดเบื้องโน่
กำลังต้มค่ะ
กำลังต้มเผือก โอ้ต้มมันแก้ว นายซก เฮ้ย หันมาสวัสดีครับก่อน ผมชื่อ
ชื่อนายสุริยะชื่นชมครับ
ชื่อเล่นชื่อ
โชคครับ
ชื่อโชค มื้อนี้ได้รับบทบาทหน้าที่หยัง ดังไฟ เป็นคนดัง อันนี้คือขั้นตอนทำอะไรคะ
แป้งค่ะ
ผสมแป้ง แป้งอะไรนะ
อันนี้ผงผงฟูฟูค่ะ
ผงฟู ผสมใส่กับแป้ง แป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า
แป้งสาลี
แป้งสาลีนะครับ เอามารอดูนะครับ ว่ากลุ่มนี้หน้าตาขนมอะไรนะ ขนมไข่เต่า ระหว่างไข่เต่ากับลูกนิมิตนะครับอันไหนจะ อันนี้กว่ากันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวอีกสักประมาณสักหน่อยนะครับจะมาดูว่าหน้าตาของแต่ละกลุ่มนะครับทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ รอติดตามชมนะครับอ่ะนะครับหลังจากที่เราปล่อยให้เด็กๆนะครับทำกันอยู่นานนะครับก็ผลปรากฏว่าออกมานะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็คือกล้วยทับนะครับนี่คือกล้วยทับ นะครับ นี่คือกล้วยทับ นี่ก็คือหวานสาคูนะครับ อันนี้ก็คือขนมบัวลอย นะครับอันนี้ก็คือขนมไข่เต่านะครับก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเป็นฝีมือของเด็กๆม สอง นะครับที่ ทำในรายวิชาการงานอาชีพนะครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มาดูอีกทีนะครับว่ารสชาติความอร่อยนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับผมบุญชูใต้เทียนเซิงนะครับ ก็นะครับหลังจากที่ ผมได้ให้งานนะครับ เด็กชั้นม สอง นะครับว่าให้ไปทำขนมนะครับขนมอะไรก็ได้นะครับที่เป็นของหวาน นะครับให้มาส่งนะครับผลปรากฏว่านะครับมีทั้งกลุ่มที่ทำกล้วยทับนะครับข้าวอะไรล่ะ หวานสาคูนะครับแล้วก็ ขนมไข่เต่านะครับแล้วก็บัวลอยนะครับ แล้วก็เด็กๆก็ทำเสร็จแล้วนะครับมาดูกันนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วผมก็จะมากินให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือ กล้วยทับนะครับตกแต่งออกมาจานออกมาได้สวยงามเลย นะครับก็ ยังไม่รู้นะครับหน้าตาดีนะครับรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ นะครับโอโอโอเฮีย อันนี้หวานสาคูนะครับอันนี้หวานสาคูนะครับใส่มะพร้าว นะครับ อันนี้บัวลอยนะครับมาดูหน้าตาบัวลอยก็จะประมาณนี้นะครับบัวลอย นะครับ ก็จะมากินให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง อันนี้ไข่เต่านะครับไข่เต่า รสชาติก็ค่อนข้างโอเคนะครับเอา มาดูนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ กล้วยทับนะครับมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง เยิ้มๆเลยนะครับเยิ้มๆเลย <coughs> รสชาติ รสชาติใช้ได้เลยนะครับ
บ่หวาน บ่มัน บ่กรอบ บ่เลี่ยน แซ่บครับ กล้วยทับนะครับถือว่าโอเคเลยครับรสชาติผ่านเลย เฮ็ดขายได้แล้วครับเนี่ย ไม่หวานมากนะครับกินจะหมดแล้วเนี่ย สิเบิดแล้วครับ อืมไม่กินมาได้ยังเกิน อร่อยมากครับ พอครับเดี๋ยวมันจะกินอย่างอื่นไม่ได้พอกัน <coughs> จะไม่ได้กินอย่างอื่นไม่ได้ ต่อด้วยหวานสาคูนะครับ หน้าตาก็ โอเคนะครับ ไม่ค่อยหวานปานไหน บ่หวานปานใดครับบ่หวานปานใด ต่อด้วยบัวลอย บัวลอยโอเคนะครับ อร่อย กินอย่างละนิดละหน่อยครับ บัวลอยโอเค เมื่อวานเกินไปเมื่อมันเกินไป อันนี้ขนมไข่เต่า โอเคครับขนมไข่เต่าแบบพอดี นะครับ ซื้อย่างนี่ อันดับหนึ่งผมให้ กล้วยทับครับ อันดับสองผมให้ขนมไข่เต่า อันดับสามให้บัวลอยอันดับสี่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขันผู้ใดมักผู้ใดชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบุญชูใจเฮงเซิงเลยนะครับขอบคุณครับ